สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองฟังเทนนะคะ ดูสิคะ อากาศร้อนมากวันนี้ ยี่สิบห้า องศานะคะ คนก็ดูสิ มานั่งคานอะไรกันทางนี้ ทางนี้ก็มีค่ะ เห็นไหมคะ สวยงาม หน้าร้อนคนก็มาใช้ชีวิตกันนะคะ แล้วก็มากับดาราสาวค่ะ โอ้ beautiful ค่ะ เห็นไหมคะ คนเต็มไปหมด เขาก็มาถีบเรือ นั่งอะไรกันอย่างนี้นะคะ อากาศดี คนก็รีบออกมาใช้ชีวิตนะคะ ยังไงก็ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดดาว กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะในวันนี้ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ